มาเลยจ้าสาวๆคนไหนนะที่กำลังมองหานะคะครีม Liquid Blush นะคะเอาไว้เกลี่ยแก้มแต่งเติมแก้มให้แบบว่าอมชมพูนะคะให้สดใสซาบซ่าวันนี้นะคะราคา flash sale อีกแล้วจ้าวันนี้นะคะตัวครีมมี่ Liquid Blush เนาะตัวนี้เกลี่ยง่ายสีแน่นชัดมาด้วยกันทั้งหมด3สีกันไปเลยจ้ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะราคาเต็มเนี่ย387บาทตีไป400บาทวันนี้น้องจ๋าเปิด flash sale ให้เลยเหลือแค่151บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ151บาทเท่านั้นเลยใครเข้ามาแล้วเห็นราคาดีๆแบบนี้แล้วนะคะพี่ๆสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะตัวนี้จะเป็นครีมบลัชค่ะแม่เอาไว้เกลี่ยแต่งเติมแก้มเนาะตัวนี้จะทำแบบเกลี่ยง่ายมากๆจะทำให้สีเนี่ยติดชัดทนนานค่ะคุณพี่เวลาแต่งแก้มเนี่ยปัดแก้มไปถ้าเราใช้ blush on ที่มันเป็นเนื้อฝุ่นเนาะบางทีระหว่างวันเนี่ยอาจจะแบบหลุดลอกหายไปนะคะแก้มเราอาจจะซีดไปได้แต่ถ้าพี่ๆใช้ Creamy Liquid Blush ตัวนี้นะคะแก้มก็คือจะสีติดชัดทนนานเลยจ้ะมี3สีค่ะสี01นะจะเป็นสี Sweet Pink จะออกแบบชมพูหวานมากนะคะแล้วก็02จะเป็น Cheeky Orange นะคะตัวนี้จะให้ความแบบออกตุ่นๆส้มๆนิดนึงนะคะสีที่3นะคะก็จะเป็นสี Flirty Peach นะคะจะออกแบบชมพูพีชๆน่ารักมากเอาดีๆก็คือน่ารักทั้ง3สีเลยเป็นน้องๆกดไปหมดเลยจ้ะแม่3สีวันนี้ราคาเต็ม387บาทพี่ๆกดในไลฟ์ได้เลยเหลือแค่151บาทเท่านั้นเลยค่ะมีคูปองจัดส่งฟรีไหมมีจ้ะพี่ๆจ๋ามีคูปองจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะตัวนี้เกลี่ยง่ายไหมคะเกลี่ยง่ายมากๆเลยเนื้อครีมเนี่ยเขาจะมีความนิ่มมีความนิ่มมีความเกลี่ยง่ายเวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยมันจะยังไม่ matte จ้ะพี่ๆจ๋านะคะเขาจะทิ้งเวลาสักพักหนึ่งให้เซ็ตตัวแล้วเขาก็จะเป็นเนื้อ matte แห้งไปกับหน้าเลยแล้วเวลาแบบติดทนนานนะแม่นะตัวนี้แต่งหน้าแล้วนะตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยก็คือแบบสีชัดสีติดทนนานมากๆเลยค่ะนะคะกดไปใช้ได้เลยมาด้วยกัน3เฉดสีซึ่งเหมาะกับสีผิวคนเอเชียมากๆคุณพี่วันนี้คุณพี่กดไปได้เลยตัวนี้นอกจากสีที่แบบว่าชัดแล้วนะเขายังมีความแบบว่าบำรุงผิวหน้าให้เราด้วยนะคะตัวนี้เขาจะมีตัวแบบเป็นสารสกัดจากเลมอนกับส้มนะคะซึ่งจะเป็นตัวต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าด้วยยังไม่หมดค่ะยังมีคาเลนดูราเนาะตัวนี้จะเป็นตัวช่วย บรรเทาปัญหาผิวแพ้ง่ายแล้วก็ป้องกันการเกิด อนุมูลอิสระนะคะนอกจากช่วยทำให้แบบว่าแก้มอมชมพูแก้มอมส้มแล้วไม่พอ ยังเพิ่มการบำรุงชุ่มชื่นให้กับผิวด้วย วันนี้พี่ๆกดไปได้เลย จากราคาเต็มนะคะ 387 บาท วันนี้เหลือแค่ 151 บาท 3 เฉดสี ใครอยากได้สีไหนกดได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ 03 จะออกเป็นสีพีชค่ะ ตัวนี้คือสวยมาก คือสามารถใช้ได้กับทุกโทนสีผิวเลยค่ะคุณพี่ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาว ผิวอมชมพู หรือว่าผิวโทนเหลืองโทนสองสี ใช้สี 03 ได้เลย น้องจ๋าแนะนำ เป็นสีกันตุยแม่นะคะ ตัวนี้คือมีติดบ้านไว้ก็คือได้ใช้ออกทุกงานแน่นอนนะจ๊ะ วันนี้ราคาเหลือแค่ 151 บาทแม่ มีจำนวนจำกัดนะคะ ตัวนี้รีวิวจึ้งรีวิวปังมาก มีแต่คนแบบใช้กันเยอะมากๆเลย วัยรุ่นสาวๆอย่างเงี้ยนะคะ นักศึกษานะคะ หรือว่าน้องๆวัยเรียนก็คือสามารถเอาไปทาได้นะ เขาจะมีความเป็นแบบว่าธรรมชาติไม่แบบชัดเกินไป แต่ถ้าใครอยากได้ความชัดๆเด่นๆ ก็สามารถทาทับเพิ่มเติมได้เลย วันนี้เหลือแค่ 151 บาท ใครจะกดรีบกดนะคะ เพราะว่าตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ ตอนนี้แอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ